อื้อหือ หมากปริญ ปล่อยของเด็ดทำสาวๆเลือดกำเดาแทบพุ่ง ถ้าต้องนึกถึงพระเอกตัวท็อปของวิก3พระราม 4 ก็ต้องมีชื่อของหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน การันตีด้วยรางวัลและผลงานมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่เพราะสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ช่วงนี้หนุ่มหมากและเหล่าคนบันเทิงจำนวนไม่น้อยต้องเบรกงานกันรัวๆ จึงใช้เวลานี้พักผ่อนกัน เช่นเดียวกับหนุ่มหมากที่ล่าสุดควงหวานใจคิมเบอร์ลี่ก้อยกันไปเที่ยวเชียงใหม่ พร้อมถือโอกาสไปเยี่ยมครอบครัวอีกด้วย แต่ภาพล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆใจสั่นระรัวกับความแซ่บกำยำล่ำบึก กล้ามเนื้อซิกแพคแน่นๆ แม้จะไม่ชัดระดับ HD แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความหล่อล่ำนี้ไปได้ งานดีจนไม่ต้องซูมเลยจ้ะพี่จ๋า